สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันภายในงานนะคะกับ Isuzu MU-X Day นะคะ ซึ่งวันนี้กับ Isuzu สาขาบ้านดอนค่ะนะคะแล้ววันนี้ค่ะเราก็อยู่กันนะคะกับลูกค้าค่ะที่วันนี้ได้มาทดลองขับ Test Drive นะคะกับ Isuzu MU-X ของเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ก้อยค่ะ
พี่ก้อยมาทดลองขับแล้วใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ นิ่มค่ะ
ขับนิ่มใช่ไหมคะ
ค่ะ
นอกเหนือจากขับนิ่มแล้วภายในเป็นยังไงบ้างคะ
สวยค่ะ
ภายในสวยเห็นเห็นเบาะเห็นเบาะหรือยังคะเบาะสีน้ำตาล
ดีไซน์สวย สวยค่ะ
Thunder Brown ในเรื่องของภายในมีความกว้างกว้างกว่าเดิมใช่ไหมคะคันนี้กว้างกว่าเดิมในเรื่องของการเบรกการขับขี่เป็นยังไงบ้าง
สวย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ เยี่ยมค่ะ
ยอดเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย เพื่อนๆมาลองทดลองขับก่อนนะคะสำหรับพี่ชอบค่ะรุ่นนี้มันนิ่มสำหรับครอบครัวไง
ค่ะ
ค่ะชอบอยากให้เพื่อนๆมาจองด้วยค่ะ
ก็เหมาะสำหรับ ค่ะก็เป็นรถสำหรับครอบครัวเป็นรถอเนกประสงค์นะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ทั้งในเรื่องของรูปลักษณ์ในเรื่องของนะคะความสะดวกสบายภายในนะคะเบาะสีใหม่นะคะในเรื่องของการดีไซน์ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของความสะดวกสบายนะคะภายในห้องโดยสารความกว้างนะคะก็อยากจะให้คุณลูกค้าค่ะได้เข้ามาลงทะเบียนทดลองขับขี่กันนะคะมา
ค่ะ ค่ะ
test drive กันนะคะนี่ก็เป็นลูกค้านะคะหนึ่งท่านค่ะที่ได้ทดลอง test drive แล้วก็ได้จองรถเลยวันนี้ออกรถกับเราเลยค่ะนะคะกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
IsuzuSuratthani นั่นเองค่ะ
ค่ะ